The Trine had brought our heroes to a strange forest where they had encountered goblins and enormous
โอ้โห จบแล้วอ่ะ ด่านต่อไปเลย
Achievement Unlock ยาวๆเลยครับ
creatures. After facing the perils of the forlorn ruins,
นะ แคสกันยาว
โหดโหด
they came to a great big steaming swamp.
โอ้ โอ้ย
However,
ๆไล
เอา
People like you.
เอา
Oh dear.
นิโน่
อะฮะ
สตาร์ทเร็ว
เออว่ะ
เฮ้ย
เออ
ยิบเห็นข้างบนปะเห็นข้างบนปะเอาชิบหายไม่ทันละ
เฮ้ย
พึ่งว่ะ
เพิ่งนี้นานนะครับ
เอา ก็ไม่นานเท่าไหร่นะก็เพิ่ง
เออก็เพิ่งนี่ว่า
มาเร็วเพื่อน
อ๋อนี่ไงกูเสกได้สองกล่อง
เนี่ย
เล่นน้ำแป๊บ
เอา เสียงโคตรดังเลย
แป๊บแป๊บ
เฮ้ยนี่ตรงนี้มีของมาตีแล้ว
ฮะ
ไหน
ของเหรอ
เนี่ย
เออนั่นไง ในรังในรัง
อ๋ออืม
เออ นั่นแหละ
<laughs>
เสียงน้ำหรือว่าเสียงปืนกลเอ้าเอ้าเอ้า
เอ้ย
พึ่งพึ่งพึ่งโอ้โหโดนโดนโดน
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยข้างบนนี้เอา
เฮ้ยอย่าเอามา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปไกล
ไปไป ไปดิเฮ้ยไป
มา
อีกด้านหนึ่งไป
มา
เออ
เอาไงต่อ
ได้ละได้ละเออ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 อะไรเนี่ย <laughs> มึงเป็นละอู้เพื่อนมึงเป็นราชาเหรอ
กล่อง ทำไม
อยู่บนกล่องอะให้มินให้มินลาก
<laughs> เออ
มึงรู้จักเซอร์ซิสเปล่า
เจอซีดเกย์เหรอ
เออ
อืมอู
<laughs>
เดี๋ยวดิเอาดิ
้
เออ เอา
อู
อ๋อนี่ไง้
เซฟละ
เออเอา ตาโดด ขึ้นไปดูวะ
เอา โอ้ย โอ้ย
อ๋อนี่ไง
ปีนขึ้นมาเพื่อนปีนขึ้นมามึงจะไปหยุดมันทำไมเรา
เฮ้ยกูโชว์ไอ้กูเน้นคำนะครับ
อุ้ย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 
เน้นคำ
อุ้ยเนียนคงเนียนคำ
โอ้ไฟไฟไฟ อะไรวะ
อือหือ อื้อหือเอาไงวะเนี่ยเออนั่นแหละ
เออ เอาเออถึงไหมถึงไหมโอ้
นี่เอาของเอาของ
อุ้ยอุ้ย
อีกอันเดียวอีกอันเดียว
<laughs>
โอ้โห เล่นน้ำเล่นน้ำ ตำแต้มตำแต้ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชอบ
เฮ้ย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  level up แล้ว
โอเคได้อยู่อ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยลงมาอีกตัวละ
ใช้สามเหรอ
โอเค
กูเก็บไว้
สิ้นลม
โอ้ยมันฟันกูไอ้สัตว์
ไปช่วยแล้วช่วย
นี่แล้ว
โอ้กูลากศพได้แล้วไอ้สัตว์
แล้ว
<laughs>
<laughs>
โอ้ dancing เต้นไปน้อง
เออไอ้สัตว์
<laughs>
โอ้ย มันมียืนงงเลยนะ
โอ้ยยิงทีสองดอกแล้ว
เฮ้ยวิวเอาแล้วเหมือนกันนะแป๊บนึงนะ
โอ้โห มีอะไรเปล่าไม่มีนะเฮ้ยหัวใจ เฮ้ยอะไรเนี่ย เอายังไงเนี่ยใครมาเหยียบอะไรเนี่ย
หมุนดิ
หมุน หมดแล้ว
เออป่า
เดี๋ยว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 
เออ เอออย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเออป่
เออ นั่น
ปล่อยนะ
า
เดี๋ยวเดี๋ยวไฟ
อู้ไฟอู้พัง
เอา
อูพังอ๋อรู้
เอากล่องหินนะฮะหินนะ
ไอหินไอหินเนี่ย
ละรู้ละรู้ละรู้ละ อย่าบังอย่าบังหินมันหนักยกไม่ไหว
นี่กูไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอ่ะ เพื่อความชัวร์เพื่อความชัวร์
เฮ้ยข้างบนข้างบน
เฮ้ยโดดลงมาเอาลงมา
นี่อ่ะ
เอามันเด้งไหนวะเนี่ย
กูเหวี่ยงลงมาแต่แรกก็จบเรื่องอะไรแต่
เออ
เฮ้ยนี่มันมีท่อตรงนี้ฮะ
ต่อท่ออีกแล้วเหรอ
มีสี่ห้าท่อเลยเนี่ย ท่อครับท่อเอาท่อครับ
กูไปเป็นกูได้ไปเป็นช่างประปานะ
เฮ้ยตรงนี้พังได้
ไหน
เนี่ยข้างในเนี่ยมันมีไฟเอ้ยนั่นชิบหายแล้วเดี๋ยวตายหาแล้ว
ไม่โดนโดนไม่โดน
เพื่อนมึงเอาข้องอมา
เดี๋ยวก่อนเอานี้เอาก่อน
เอาโอ้ยโอ้ยเออมึงเอาข้องอไปใส่ตรงไฟนู่น
โอ้ยร้อนแรงอะร้อนแรง
มันหมุนไม่ได้เหรอวะไอ้สัส เออนะ
เออ
สายไฟไหนวะ
นี่นี่นี่
นี่ฮะไฟเนี่ย
แล้วเอากองลีก
โอ้ยอะไรเยอะแยะวะเนี่ยอะไรโอ้
โอ้
<laughs>
มึงจะฆาตกรรมเพื่อนร่วมทีมละ
กูจอมขมังเวทเอางอไปไหนอะ
เอา เอา
เอางอมาใส่อย่างนั้นแหละฮะ
เออนั่นแหละใส่ใส่อัดไว้อัดอีก
ใส่ดีๆ
อีกนิดเออเอาเวรกรรมแล้วข้างล่างจะไปเอาของยังไงวะ
เออ
อ๋อนี่ไงมันมีอีกอันนึงนี่ไง
ไม่ใช่ละ เฮ้ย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 อ๋อ เฮ้ย
ไปไปไป
มาทำลายข้างล่างนี่ให้หน่อย
เร็ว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 
เออนั่นแหละ
เฮ้ยโอ้โห
มามามาเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ้แต่ข้างล่างมีอะไรไม่ยุ่งบ่อยยุ่งบ่อยยุ่งบ่อย จุ๋มเอาเมื่อกี้เนี่ย
<laughs>
หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหม
เอาไป
พอใจละมามามา
โอ้โห
มามาเออ
ช่วยสัก
เอา
เฮ้ย
เออมาต่อต่อ
กูจะ
มันหมุนยังไงวะ
มันจะหมุน
เออนั่นไง
อ๋อ กูรู้ละกูรู้ละแม่ง
เอาแล้วไงต่อ
เอาขึ้นดิเฮ้ย
แล้วถ้าเราเอาท่อนี้ออกอะ
เอาออกดิ เอาออกดิ ก็ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยแค่ไปเอาของหรือเปล่า
เออว่ะ
น่าจะใช่
เดี๋ยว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 กูขอไปก่อนเออมา
เกมนี้มันไม่มีกดนั่งเออ
เอาเอาหมุนไม่ได้ไอ้สัส
เอาหมุนหมุน หมุนหมุนเออนั่นไงหมุนหมุนเออเอาเวรกรรมเออนั่นแหละ เออ
แล้วอ่ะ อ้าว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยขึ้นละขึ้นละ
ขึ้นไป
แล้วกูจะไปยังไงวะเนี่ย
<laughs>
เนี่ยฮะมันเอาคอท่อตรงนี้มาใส่เนี่ยคอท่อเนี่ยฮะ คอท่อคอท่ออันนึงอ่ะ เออ
เออ
เอาออกให้อ่ะ
หมุนดิเออหมุนหมุนเออน่ะ
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
กูว่าไม่ใช่ว่ะ มึงเอาข้อตรงออกอ่ะ มึงเอาข้อตรงออก
<laughs>
กูว่าไม่ใช่แล้วมึงเอาข้อตรงออก เอาข้อตรงหลีกเออเอาข้อตรงหลีกเออนั่นแหละ
เอาออกแล้วยังไงวะ
เอออย่างนั้นแหละเออแล้วเดี๋ยวมันจะพุ่งเดี๋ยวเดี๋ยวกู
เอาข้อตรง
ว่ามึงหลีกก่อน <laughs> มึงต้องไปอยู่ฝั่งซ้ายอะไรของมึงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีท่อ
นักเวทในตำนาน
กูพ่อมดในตำนานด้วย
ทุลักทุเลวะ
มามา
มึงทำอะไรของมึงน่ะ
อ่ากูมาแล้วไอ้เดี๋ยว
เออเอาข้อตรงไปใส่เออแล้วก็เดี๋ยวเอาข้ององัดไอ อันนั้นขึ้น
อ๋อฉลาด
เออเอาแล้วข้องอ
งองอไปไหนอ๋อ
<laughs>
แล้วจะไปอยู่ตรงนั้นทำไมวะน่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวขึ้นไม่ได้
เออเออเอาไว้นั่นแหละเออมาเราก็หลีกทางให้
อ๋อ
โยดาหน่อย
มือฉมังไงมือฉมัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออใส่ใส่เหี้ยใส่ใส่เลย เอาจะปะเออเออเอาแล้วขึ้นยังไงวะเนี่ย
เออ นี่
<laughs> เอาแล้วขึ้นยังไงเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
นี่ไง
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
เออ เอาเอาชิบหาย
เอา เอาลูกไป
อ่ะ
ไป
อ่ะ อ่ะ เอา
เอ้รอดแล้วโว้ย
ไม่ไหวแล้ว
รอดแล้วเว้ยเอ้ย
ไม่ทนแล้ว
หิน โอ้โห
อ๋อไป checkpoint รอที่ checkpoint ใช่ปะ
โอ้โหโอ้โห
อ่า
โอ้โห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 กอบลินยักษ์กอบลินยักษ์
เฮ้ย เดี๋ยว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  มือฉมังยังไม่ขึ้นมาเลย
โอ้ยกอบลินยักษ์มึงระวังมึงระวัง กูบอกให้มึงระวัง
แล้วไปไหนต่อวะ
เอา
ไปข้างในอะไรครับ
เอาตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
เออ
เวรกรรม
มันขึ้นไม่ได้มันไฟ
ได้ข่าว ได้ข่าวว่าขี้เกียจขึ้น
โอ้ยโอ้ข้างบนข้างบน
เฮ้ยข้างบนมีของ
มึงเอาหินกระทุ้งเอาหินกระทุ้ง
กระทุ่งไหนวะ
ข้างบนเลยข้างบนเลย
กูไม่เห็นอะ
มามึงวางเออหิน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 ชิบหายแล้วลงมาเออ เอาหินหิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดนไหมดิโดนไหม โดดห้ามเหยียบหินเนี่ย
อ๋ออ๋อ
เออ
วางวาง
คุณ
เออ
เออ เออขึ้นไปขึ้นไป เออมึงเห็นของข้างบนไหมกระทุ้งมันลงมา เอออย่างนั้นแหละ ไปต่อ เอาอ๋อเออไป มาจุดเกิด
checkpoint checkpoint เย
พอ่ยโอ้ยมันมาแล้วหาย ตายซะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนกูคุมร่างมันได้แบบ
เหรอ
เออ
เฮ้ยข้างในมีของด้วย มีหิน มาเอาหินมา
โอ้
ลากลากเอาเวน
ไม่กันเดียวกันนี่หว่า
ไป
อะไรวะเอามาทำไมวะอ๋อรู้ละ
กันไฟ
เอามากันไฟอ่ะเอ้ย <laughs> มึงจะฆ่าคนอีกแล้วเหรอเพื่อน
โอ้ให้กูยกไวกว่าไหม
ไปไป
โอเค
ไป
อีกสองอันที่เหลือสี่กล่องนะฮะ
แน่ใจเหรอ
เอ้ยไม่ได้ว่ะ
โน่โน่มายืนตรงกูนี่เออแล้วก็ยกไปยกไป
เดี๋ยว
ปิด ปิดปิดอันแรกดิ เออเออเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยเอองั้นแหละ
นี่พอมดมือฉมังนะไอ้แซ่ดอ๋อกูรู้ละ
เออ
มีสมัง
ทำไมทำไมเราไม่ขึ้นไปข้างบนวะ
มันขึ้นได้เหรอไม่ได้
โอ้ย
ได้ดิ อ่ะขึ้นดิ ขึ้น
โอ้ยโอ้ยไฟไหม้
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันไม่
ค้าง
เยี่ยขึ้นนะครับ
อ่า นี่วะ
โอ้ยโอ้ยไฟไหม้โอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วโอ้ยโอ้ย กูจะตายแล้ว โอ้ย
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมยืนดู
เวรกรรม
มามามึงมาแล้ว บนมีของว่ะเมื่อกี้
มี เยอะเยอะ โอ้ยชิบหายชิบหายชิบหาย
เออเฮ้ยฟัน เอาไม่มีอ่ะ อ๋อ ไป
หมุนหมุนอีกหมุนอีก
เฮ้ยอะไรข้างบนอ่ะอ๋อ
เรียบร้อยละเรียบร้อย
อืม
เอา
แล้ว
ข้างล่างมีอะไรข้างล่างมีอะไร
เรามีกบยักษ์
กบ
เฮ้ยอะไรข้างบนวะน่ะ
จุ๋ม
อ่ะให้มันแดกให้มันแดก เอา
เอ้าเราไม่โดดอ่ะ
เอา เอา
มามา
เอาไป
โดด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 
โดดเออโดดไอชิบหายเดี๋ยวอู้อู้ลงน้ำลงน้ำ ข้างล่างมีอะไรเอ่ย
<laughs> ผมเก็บแล้วผมเก็บแล้ว
เก็บแล้วเหรอ
มามามาเร็วเร็ว
อ่า
ชิบหายโอ้ม
โดดโดดโดด
โดดโดด
ีออกซิเจนด้วย
เออ
มา
เอา มันเลือกเมือกอะครับ
เอา เดี๋ยวโดนแดกแล้วแหละ
มามา โดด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 เออ
โดดโดดโดดไปแล้ว
โอ้ย
อู้อู้ลื่นลื่นลื่น
And this is not the strangest thing I've been up to lately.
แล้วกูล่ะ
<laughs> มึงยอมให้มันแดกเถอะ
อ๋อมีอากาศหายใจด้วย
โอ้ย
โอ้
ข้างล่างเก็บอะไรใช่ไหม
กู
เก็บแล้วเก็บแล้ว
งั้นกูจมน้ำตายแล้วกันไอ้สัส
อ่า มันมีที่เกิดอยู่มีที่เกิดไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว
กูไอ้นะ
การแก้ การแก้ปัญหาที่ดีมากอะ
ไอ้
ทำไมกบมันลื่นอย่างวะ
กบเหรอมึงกบเหรอ
ลื่น
อ่า
จะตายละเดี๋ยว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 กูตายก่อน
โคตร โอ้ยแหลกแหลกแหลก
เหรอมึงกบเหรอ อ่า
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
กูจะตายละกูจะตายละ
เวลอัพอีกแล้วครับ
อาบอีกเลยใช่ไหม
กูตายละเพื่อน
ตายแล้วใช่ไหม
เออ
มาแล้วมา
เอ้าแล้วเวลกูไม่อัพละ
เอาอะไรวะ
อ๋อมันเสกกล่องได้สองกล่องสามกล่องขึ้นสามารถขังสามารถอ๋อ
นี่เลยไอ้สัตว์กูบังคับมันได้
เฮ้ย
นี่
อุ้ย
ไอจอมขมังเวท
จะตายเฮ้ยตายแล้วเฮ้ย
ไปไกลๆไอ้สัตว์
นี่ เอา
เฮ้ยอะไรเนี่ยอู้
นี่เป็นน้ำแข็งไปซะ เอามึงก็นิ่งๆให้กูฆ่าหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอีกละมาอีกละ
เร็วเร็ว
ตายซะ ตายซะ
เราบังคับเราคุมเพื่อนไม่ได้เหรอวะ
เออวะ
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ตายซะ
อ๋อ
เฮ้ยกระโดด
โอ้
เฮ้ยข้างบนก็มีของเดี๋ยวไปเอากัน
โอ้
มา เฮ้ย
อ่า เฮ้อ เฮ้อ
โอ้โห
ข้างบนฮะข้างบน
โอ้ย
<laughs>
ลำบากแท้ อุ้ย
ไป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 
ไปไป
อุ้ย
มันมีคอท่ออ่ะ
เอ้ย
มันต้องเป็นปริศนา
มันเป็น puzzle อีกแล้วเหรอ
ประมาณนั้น
อุ้ยอุ้ย
ไอ้กิมเคลียร์หน่อยเคลียร์เคลียร์ฮะ
อุ้ยกูตายแล้ว ตายแล้ว เวรกรรม โอ้ยที่เกิดอยู่หลังนู่นเองนั่น
เออ
มีไฟ
ผมไปช่วย
เอาพึ่งไปแดก
เยี่ยม
เฮ้ยโอ้ย มันเจ็บอะ
โอ้ย
อะไรย่างเหรอเนี่ยโอ้ย่างสด
เฮ้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อโอเค get
แล้วมันไปยังไงวะเนี่ย แล้วกูจะไปยังไงวะ กูโดนลวกละ
เออ เพื่อนเพื่อน
เฮ้ย
ฮะ
โน่มึงเอาหินกั้นลมหน่อย เออ
ข้างล่างลงไปข้างในนี้มีของนะครับ
เก็บเลยเก็บเลย
เก็บได้
กั้นทางลมด้านขวาโน่ เออ
กั้นเหรอ
เออกั้นเพราะว่ามันเนี่ยมันมีของอยู่ข้างบน
อ๋อ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เออ เอออย่างนั้นแหละ เวนเอ้ยไม่ถึง
รีบรีบ มึงรีบไปหน่อยอะ
เออวะ
กูเมื่อยเนี่ย
<laughs> เอ้ยใจเย็น เอ้าขึ้นไม่ได้แล้วอะ
จะขึ้นอีกทางนึงเนี่ยครับ เนี่ย
อ่า
ปักเลย
โอ้ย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 
นะ
เอาไปเฉย
เออนะ
ได้
เออน่ะ
แล้วกูลอยขึ้นมาทำเสียเลยวะ
เออนั่งลอยไปทำไมเนี่ย
ไม่รู้ว่ะเร็ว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 มึงขึ้นตามมาเร็วเร็ว เร็วดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เอ้ยมันไม่ได้
เอ้ย อ้าว
เอา เดี๋ยวขึ้นทางนี้ก็ได้
นี่กูได้ละกูได้ละ
ได้ของแล้วเหรอ
เออเหลืออีกอันนึงไอ้สัตว์ไม่ถึงว่ะ
อู้ มึงมาเดี๋ยว
นี่นี่นี่
อุ้ยอุ้ยเออเออได้ละได้ละแรม
เออ
<laughs> โอ้ย
ข้างในมันมีของอ่ะ
โอ้ย
อ๋อกูรู้ละ
นีโน่
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูต่อไฟก่อนกูไม่อยากตายแต่ ต่อดีวะ เออ
เดี๋ยวเออ แม่งน้ำเดือดนะเว้ย
เออว่ะ อ๋อน้ำเดือดแล้วมาเป็นฟอง
อ๋อ
อ๋อ
กู แล้วให้กูทำอะไรครับ
มานี่ มึงยกหินมามึงยกหินมา เอ้าแล้วจะเข้าไปยังไงวะ
อ่ะ ไหน
อ่ะมึงยกหินเข้าไป
อ๋อ มันติดลมไง
อ๋อ มึงต้องเอาท่อมาติดใช่ไหมเนี่ย
กูก็ว่างั้นแหละอ๋อ เดี๋ยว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  ท่อนี้ขาดไม่ได้เลย
ท่อมา เอาท่อมาเอาท่อมา อ่ะ <laughs> อันนี้ก็เล่นน้ำมันยังเลยนะ
แล้วหมุนไปทางไหนวะ
ผมไม่รอ
ไม่รู้ว่ามันเข้าไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเล็กหรือว่าไง มันมีท่ออีกปะ เท่าที่เห็นมันไม่มีแล้วใช่ไหมท่อ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
อ่าไม่มี
งั้นก็เอานี่แหละต่อไอ้สัส
โอ้ยโอ้ย โอ้ยไม่ไฟ
ฟืด ฟืด
กลัวไม่ใช่วะ
ฟืด
ไม่ใช่
เออช่างแม่งอะไม่เอาละไอ้สัส
หรือว่าต้องไปเอาอีกทางวะ
เอาหินนะเปล่า
ไม่
หินก็ไม่ได้
อันนั้นช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
ทำลายทำลาย
<laughs> ช่างมันเถอะ
ทำลายทำลาย
แล้วกูจะขึ้นไปไงวะเนี่ย
โอ้ย ไฟ arrow explosive arrow low gravity field เอ้ยเอาพวกนี้ออก เออเอา
เฮ้ย อะแม่งท่อติดไอ้สัตว์
เอา
บังคับไม่ได้สวยละ
เอาดิเอาทำไมมันไม่มีลมเป่าอ่ะ อ๋อลมมาละ เอาแล้วเมื่อกี้ลมมาแล้วก็ลมก็ไป หมายความว่าไงเออนี่ไงลม
ก็นี่ไงลมมันติดอยู่ตรงนี้ไง
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยล่วงล่วง
เป่าดิ
เป่า เป่าดิเฮ้ยเออเป่าเอา แล้วขึ้นทีสองคนด้วยนะเนี่ย
ขึ้นได้ขึ้นได้ นานไปแล้วฮะ
เอ อ
เอ้ย
<laughs> นี่
เอา อ๋อมันขึ้นสองคนมันจะขึ้นเช้าเดิมไหมมันถ่วงนะ
เออ เฮ้ยโน่มึงต้องเอาไอ้ข้างในออกมา
กูออกไม่ได้มันติดกูบอกแล้ว
วีน
ภูมิปัญญาชาวบ้านฮะเอากล่องมาต่อกันเดี๋ยวขึ้นได้เอง
นั่นแหละ
เออมามึ
กำลังใช้อยู่เนี่ย
งเอาขึ้นไปเดี๋ยวกูโดดไป แล้วมาทับหัวอะไรเล่า
เอา
เดี๋ยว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  หินแม่งหนักสัตว์
เอออย่างนั้นแหละ เฮ้ยเกือบละเกือบละ
เดี๋ยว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 
เอาไป
นะได้ละ ตายซะเพื่อนเอา <laughs> ไม่ต้องตายใช่ไหม
กูได้แล้ว
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
โอ้ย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  มันเอาละ
นี่
เฮ้ยมันมีรังผึ้งนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูขอลอง skill หน่อยดิ
อุ้ยมันเอาด่ากูเลยไอ้เหี้ย
นี
อู้ขัง
่
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ฆ่าแม่ม
เอา
อุ้ย
ลัดลัด
มันเดินมาละ
ไปแดกรังผึ้งไว้
อุ้ย นี่แข็งไปซะ
โอ้ย
อู้ อู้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 พึ่งพึ่ง อู้พึ่งพึ่ง เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยเก็บได้แล้ว
อ๋อผึ้งผึ้งผึ้งไง
อ๋อ
อ่ะ
มีหุ่นน่ะ
หมุนดิหมุน
อุ้ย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 ไฟ ต้องต่อไปไหนวะเข้าอันนั้นเปล่า
ต่อเผาผึ้งนะครับ
อ๋อต่อเผาผึ้งเหรอ อู้อู้ แม่งกูตายเลย เวรกรรม
มึงเกิดยัง
เกิดแล้วเกิดแล้ว แล้วไงต่อเนี่ย
แล้วก็โยกกันนี่ไง
อ๋อ อันนี้เหรอยกยกยกแล้วไงต่อ อ๋อเปิ ดนี่
We've spent a whole day in this mud.
เร็ว เลย
มามา มา
And it shows on my
เอา
เฮ้ยเจอดอกไม้แล้ว
hemline.
Hello?
ฮัลโหล
That flower spoke.
หืม
Nonsense. Flowers don't talk.
Can you please help me?
ต้นไม้พูดได้
ต้นไม้มันพูดไม่ได้เนี่ย
Of course, Lady Flower.
Find my sister on the other side of this swamp.
Lady Power Power
เอาแล้วทำไมมีตัวกูคนเดียวเนี่ย
เอาตายแล้วเหรอ
เอา
Are we looking for another flower?
อะไรวะ
Don't worry, Lady Flower. Let's go.
เวรกรรม